แอร์กี่ BTU ถึงจะเย็น เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางบ้านติดแอร์แล้วก็ยังไม่เย็น หรือบางทีแอร์ใหญ่ไปกลับเปลืองไฟโดยใช่เหตุ จริงๆ แล้วการเลือกขนาดแอร์ให้เหมาะกับขนาดห้อง เป็นเรื่องสำคัญมาก ก่อนจะซื้อแอร์ เราควรวัดขนาดห้องให้ละเอียด ทั้งกว้าง ยาว สูง วัสดุก่อสร้างเป็นแบบไหน มีหน้าต่างกี่บาน ห้องอยู่ทิศทางไหน และมีคนใช้งานกี่คน ปัจจัยเหล่านี้มีผลกับปริมาณความร้อนที่ต้องเอาออกจากห้อง โดยทั่วไปจะใช้สูตรคร่าวๆว่า 600 ถึง 800 BTU ต่อชั่วโมง ต่อ 1 ตารางเมตร เช่น ห้องนอน 12 ตารางเมตร เหมาะกับแอร์ประมาณ 9,000 BTU ต่อชั่วโมง ถ้าเลือกแอร์เล็กไป แอร์จะทำงานหนัก เย็นไม่ทัน อาจเสียเร็ว ส่วนแอร์ใหญ่เกินไปก็เปลืองไฟและอาจทำให้ความชื้นในห้องไม่สมดุล สำหรับบ้านที่มีห้องขนาดใหญ่ เพดานสูง มีหน้าต่างมาก หรือโดนแดดจัด แนะนำให้ปรึกษาช่างหรือวิศวกรเครื่องกลโดยตรง เพื่อให้ช่วยคำนวณ Cooling Load อย่างละเอียด รับรองว่าเลือกแอร์ได้เหมาะสม เย็นไว ประหยัดไฟ และใช้งานได้นานขึ้นแน่นอนครับ